หน่อนี่หน่อใหญ่มาก คูเลย เอาได้ซ้ำนี่แหละครับ ลงไปแล้วมันแข็ง อ่อนมาก หน่อนั่งดินครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม พ้อกันยามเช้าเช่นเคยนะครับมื้อนี้เช้าวันที่ 30 เมษายน 2568 นะครับพาเข้าป่าคือเก่าครับพี่นะ หลังฝนตกเช้าใหม่ครับ เมื่อคืนเนี่ยก็ฝนตกลิ่นๆ อ่ะพาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้กระสะนะครับ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าหน่อไม้ไฟไหม้เด้อครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศเป็น หน่อไม้กระสะนะครับบ่ได้มาโดนแล้วครับป่านี่เกือบเป็นอาทิตย์แล้วนะครับจังใดก็ไปเบิ่งนำกันครับจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจผมนำนะครับ ฝากพี่น้องครับไปกดติดตามช่องทาง YouTube นำนะครับ ฝากเข้าไปรับชมใน YouTube นำนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook นำนะครับ เอาจังใดก็ไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าจะเป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งทางนี้ครับโอ้เขามาเกาะเรียกครับหมานเลย หน่อนี่หน่อใหญ่มาก เต็มกัวครับกัวนี่ หน่อใหญ่มากนะครับสามหน่อไปครับย่างต่อ มาครับมาเบิ่งทางนี้ครับ โอ้ขับแคบมากเลยนะครับเด้อตั้งกล้องไกลเนี่ย หมุนมาทางนี้ครับมาก อู้อยู่ข้างในพุ่น ปาดเอารถ ช่วงนี้แบบหน่อไม้กระสะ กำลังออกนะครับหน่อไม้ใหญ่ บ่ทันออกเลยครับเด้อถ่าก่อนหน่อไม้ใหญ่ก็ได้ หน่อไม้ส้มก็มีคือเก่านะครับ ปีนี้เพราะว่าปีบางยาเนี่ยบ่ได้เฮ็ดเลย นี่ ครับอยู่ข้างในมีสองหน่อ ฟ้าวออกมดดำแตกห้างแล้ว <laughs> ฟันถือห้างมัน ทางนี้ครับ หนึ่งแหนง อยู่ข้างในนั่นอาจจะแมน กำลังโผล่ขี้ดิน ฝนตกว่าท่านแห้งปานใดเด้อครับเด้อตก พ่อลิ่นๆนี่ล่ะอึ่งว่าท่านออกอยู่ว่าสิถ่าจับอึ่งก็ ตกบ่แห้งฝนก็ได้เบิ่งทางนี้ครับ โอ้ออกบ่ค่อยหลายปานใด ออกห่างๆ นะครับเบิ่งทางนี้ ที่สองเนาะหน่อสีชมพูอีก นี่ เบิ่งทางนี้ครับเอาหน่อข้างในก่อนสีชมพู นี่มาครับเรื่องนอกับ ปาดเลือกแล้วก็แข็งนะครับ นอครับไม่รู้ว่าเห็นบ่นะผมจะปาดออกมาให้เบิ่ง เสียงกางเกงลั่นนี่เมื่อกี้แต่กางเกงขาด <laughs> แคบหลาย นี่ ของ ตั้งกล้องไก่นะจังหน่อยเด้อครับเดินบ่ขึ้นเอาใหม่ไผ่ปลา เอาใหม่ไผ่ปลามันตั้งไก่ได้อยู่ มันบ่หกปานนี้นะ นี่หน่อไม้เนี่ยมันหกครับ กล่องมันเข้าบ่ได้ นี่ ก้อนนี้ก้อนเดียว หลายเติบ ไปครับเดี๋ยวมุดไปทางนั้นเหมือนกันเผื่อมันออกเนาะ มาเบิ่งทางนี้ครับ สู้ชีวิตมาก ออกห่างมากนะครับป่านี้ หน่อใหญ่มาก อยู่ข้างในนะ ปาดได้บ่ ปาดได้อยู่นะครับแต่ว่าจะเอาได้บ่ ปึ๊บ อยู่ลึก มีสองหน่อครับก่อนนี้งาม มาเบิ่งทางนี้ครับ โอ้โห ปาดตำจะแก่มากนะครับ นี่ อันนี้ก็จะได้ไปเล่มออกคือเขานะครับเนี่ยผมว่ามันแก่แน่เห็นปะ มันเห็นตามันเลย มาเบิ่งทางนี้ครับพี่ มีสามเลย เดี๋ยวเอาพี่ก่อน แข็งนะครับยับอีก เป็นเสียมกระซับภูเขาแล้วครับเรื่องมันแข็งแห้ง มันนี่ ปลาถู หนอนางดิน นี่งามแห้ง สองหนอสามหนออยู่ข้างในข้างในน่ะจะเอาบ่ได้แล้วนะ กล้องเขาบ่ได้เด้อครับเด้อตั้งไกลเนี่ย แข็งอีกแล้ว นี่ สุดแขน ฮึบ นี่ ไปครับ ย่างออกไปทางนอก อยู่นี่บ่มี หกมากนะครับ ถ้าจัก อาทิตย์พุ่นละมั้งก็จะเกิดหลายครับเพราะฝนมันก็ ตกลงมาเรื่อยๆอยู่ตกแทบสิซุมื้อเลย ออกมานี่ก็เป็นหน้าปังเพิ่นเด้อผมหาตามริมห้วยหลวง ริมห้วยหลวงทางบ้านท่าเสียวเด้ออำเภอสังฆอมผู้ใดอยากมาก็ มาหาเลยครับ เข้ามาก่อนนี่ หาตามหน้าปังริมห้วยหลวงไป โอ้อยู่ข้างในพุ่น อึ๊บ เบิ่งทางนี้ครับหนอสีชมพู สีชมพูงามมากเลย หนอคูเลยเอาได้ซ้ำนี่แหละครับลงไปแล้วมันแข็ง อ่อนมาก นอนนั่งดินครับ สีชมพูอีกแล้ว ไปครับ ออกป่ากันดีกว่าครับ มันออกบ่ทันหลายนะครับ ถือว่ายังเป็นหน่อไม้แล้งอยู่เด้อครับเด้อ มันบ่ค่อยมีปานใดนะ ออกห่างๆ ถ้ายามฝนมันจะเกิดหลายมากนะครับ อันนี้ฝนตกประมาณสามรอบสี่รอบไปนี่แหละครับ มันก็เลยแบบบ่ทันได้เกิดปานใด แต่ว่าดินมันก็ซุ่มอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะ มันบ่สู้หน่อไม้ไฟ หน่อไม้ไฟเกิดดีมากนะครับ เพราะว่ามันบ่มีใบไผ่ปกคลุมขี้ดินเนาะ มันก็เลยดินเปียก หน่อไม้ไฟก็เลยแบบแทงยอดอย่างดีเลย มื้อหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งหน่อไม้ไฟกัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องออกป่านะครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานมื้อนี้กัน อยู่พุ้นละ หม่องมันเป็นแปนหมดละ อยู่หนทางพุ้นละ อ่ะ ไปออกครับ ผมหมุนต่อบ่ไหวแล้วนะครับ มาตั้งแต่ 6 โมง 6 โมงกว่า 6 โมงเกือบ 7 โมง ตอนนี้ก็สิ 10 โมงแล้วนะครับ ขามันบ่ไหวแล้ว มันคลานบ่ไหวแล้วครับ อันนี้มันเป็นหน่อไม้กระสะ เป็นหน่อไม้กอน้อยๆนะครับ มันบ่คือหน่อไม้ไผ่ป่าใหญ่ หน่อไม้ไผ่ป่าใหญ่มันบ่ได้คลานปานนี้ มาครับ สรุปผลงานมื้อนี้ นี่ได้ประมาณนี้ครับ ได้หลายเติบ สองคนนี่ครับ นี่ของน้องเดียกับผม เกือบเต็มถุงพาย โอ้ มันหายากเนาะ มันก็ถือว่าเป็นหน่อไม้แล้งอยู่ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ นี่แหละ มาหาอยู่นำหมู่นี่แหละ ริมห้วยหลวงทางพุ้น อ่ะ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับผม ฝากกดติดตามช่องยูทูบนำนะครับ บ่ว่าจะเป็นช่องทางเพจเฟซบุ๊กนำนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นำนะครับ เอา ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับ สวัสดีครับ